ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดีเธอจะไม่เข้าใจ
เป็นแบบนี้กันหมดแล้วที่ไรบ้านที่ไรข้าว
ไอ้สั่งมันจ่ายแล้วตังค์
ไอ้พ้อง
จ่ายแล้ว
ลงมาตาย
จ่ายกันแล้วมันทำปรับทาง
ไหนยังฮะไอ้น้อยไหนยัง
กูกินน้อยยัง
แล้วมึงก็ไม่เตรียมตังค์พอเขาจะสแกน
บัตรด้วยรางวัลอะไรวะ เฮ้ยไปแล้วนี่ หายไปแล้วอ่ะ
หลายปีสิไปอยู่ไหนมาล่ะ
ใครเนี่ย
สวยจังเลย เดี๋ยวจะเอาค่ะ
เอาละแจกนะ
ไปเที่ยวเวียดนามเอาคนเวียดนามมาให้ฉันด้วย ยิ่งโสดอยู่ยิ่งโสดอยู่ของขาด
Found peace of shine and go.
แต่ว่า
Just
นกน้อย เบอร์อะไรที่หนูที่
มีกิจกรรมก็ตัวแทนเพื่อนๆจะเป็นเพื่อนมุดกับเพื่อนนกเพื่อนมอสใช่ไหมคะที่ว่าเป็นคณะกรรมการจัดงานเลี้ยงคราวนี้เพื่อนแหม่มใช่ไหมคะถ้ามีกิจกรรมอะไรระหว่างนี้ก็ขึ้นมา
ไปว่าเขาอยู่ที่ 30 อยู่เลย
อ๋อ นี่หน้าเพิ่ง40ต้น
ผมแล้วก็ไม่งอกนะ
ไม่งอกครับดูไม่ได้ย้อมนะครับแต่นี่ไม่ได้ย้อม
ได้ ใครไม่แก่ยกมือขึ้น
นี่เมื่อวานยังไม่จีบเด็ก21อยู่
ทหารเรือนี่ไม่เลิกนะทหารเรือเนาะ
ทหารเรือเจ้าชู้นิด
ๆค่ะ ก็ระหว่างนี้ก็
ให้มึงสั่งไอ้หนึ่งไหม
เอาเราด้วยเอาห้องเราด้วย หัน
เดี๋ยวนี่วิดีโอ
ให้พรกับลูกในถึงแม้ปีใหม่ผ่านมาแล้วก็ขอให้พรหน่อยนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ ขอ ใช้คำว่าสวัสดีลูกศิษย์ที่รักรุ่นสีเขียวปี
49
49เนี่ย49แล้วก็ อะไร10เนี่ยคืออะไรไม่เข้าใจ ครั้งที่10เหรอคะ
ครั้งที่10
ครั้งที่10ใช่ไหมคะ
ด้วยความยินดี และ มีความปลาบปลื้มใจมากที่ลูกๆพอกลับเดินเข้ามาทุกคนยังจำครูได้ เพราะฉะนั้นพรวันนี้ที่จะให้นั้น เป็นพรที่ นำทางแสงสว่างมาให้กับลูกๆของแรงความกตัญญู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูนับถือไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่อีเสด็จกรมหลวงชุมพรและที่เรารับถือทุกๆองค์จงดลบันดาลให้ลูกศิษย์ของครูและครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป รักนะคะ รัก
พวกผมก็รักพวกครูเหมือนกันครับ
จ้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ ครูอนงจิตด้วยครับ
ที่บอกว่าเลยปีใหม่ยังไม่เลยค่ะ ขอก้าวหน้าไปถึงวัน 14 วาเลนไทน์นะคะ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ให้หัวใจไปเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบ
ด้วยค่ะ
อ๋อก
รุณาให้เกียรติเพื่อนด้วย
อ๋อไม่ค่ะอ๋ออีหญิงด้วยก็ได้ครับ โอเคครับที่รัก รักเพื่อนเสมอ อยู่แถวปาปัวนิกินีโอเค นะครับ กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มเกงและซักเองด้วยนะครับน้ำแข็งด้วยนะครับน้ำแข็งก็ฟรีนะครับส่วนกับข้าวนะครับ ก็มีอยู่เรามีบอยท่าพระจันทร์มาด้วยเหรอครับ
อุ้ยเซียนพระก็มาด้วยเหรอคะ
นั่นแหละไอ้เสื้อดำนั่นครับอ๋อไอ้แบนเหรอ ไอ้แบนเหรอ
ปาโลมา ในสาขา2ยกมือนะคะสาขา2 1 2 3 4 5 25 คนสาขา2ห้องคิง ไม่คิงนะ กระโปรงแดงห้องอะไรคะกระโปรงแดง ห้องเดียวกันเหมาะ สายนรานนท์สุวรรณ
สมควรแล้วที่มึงคบกันได้
ดวงสุดาธารัตน์ใช่ไหมคะ โสด โสดเฮ้ยเขาซิงเกิลนะ หมวกเขียวให้300ค่ะ ใครขอกระโปรงแดง300ตอนนี้300
ไอ้จอร์จเดี๋ยว300แล้วมึงไม่ถามเมียมึงก่อน ไอ้เหี้ยเมียมึงนั่งนี่ผ้าอยู่300อ่ะ
ให้มันเดินได้ก่อนให้มันเดินตรงทางก่อน
นะ
ให้มันเดินตรงทางก่อน
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
วันนี้เพื่อนเรามาไม่
เอียง ผู้เพียงเด็ดดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
จะใครเหมือนเธอ หลับลงตาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
อยากให้เขารู้ ใจ
ต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอก
เกินไป เพียงก็หลงตัวเอง เอ่ยไปเลยว่ารักไม่ต้องเกรงใจใคร จะยากอะไร เพียงแค่บอกว่าฉันรักเธอ รักเดียวที่ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวและเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจอยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออก
เอาบัตรเมียมาไม่ได้เลยเว้ยเอาบัตรตัวเองนะเว้ย
ได้ไหมคะ
ไอ้จ่ายมันขอเพลงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วครับ3เพลง ไอ้จอร์ด มึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงอ่ะไม่มีดวง
คนน้อย ได้ใครว่าไป
โอ้โห ไม่ บัตรหายไหม เดี๋ยวนี้จอยังที่ไปไหนจอยังมอง ไอ้ลิงมัน อ๋อไอ้นุ ไอ้ลิงห้อง12 3จะวัวหม้อกลับบ้านเลย
มึงก็เห็นแกได้
เอาละครับรวมกันเลยครับรวมกันเลยนะครับรวมกันเลยนะครับ เอานี่ลุงบีเนี่ยแหละเฮ้ยเพื่อนเราไปสนับสนุนกันด้วยนะลุงบี อีกยัง มีพยานยัง ไม่เดี๋ยวมันเลยเยอะมากไหนวะ อ๋อที่วัด ไม่ มึงไม่ต้องเดินมามึงเอาจมูกเดินมาอย่างเดียวเขาก็จับมึงได้แล้วไอ้ เพื่อนออน พร้อมพงใครวะ อ๋อไอ้สันไอ้ดาบ ดาบสัน ดาบสามครับ อ๋อสองของนี้ไง
มันเดินไม่ค่อยไหว อ๋อไอ้บอยมึงมารับแทนบอยรับแทนบอยมารับแทน
เฮ้ยมันต้องเดิน หน่อย หน่อย
ตัวเป็นทางการที่ไหนดูไม่แต่งตัว
แหม ผัวมารับด้วยเปลื้มใจเหลือเกินเหมือนก็ได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แหม เออช่างแม่ง ผ้ายันอยู่2ผืนนะครับ
วิดีโอ
อันนี้ขอเป็นใครเล่นบอลไม่ได้นะครับไล่ออกจากสนามเลยครับ ไอ้อ๋อยแมวไปแล้ว เอ้ามันไปไหนแล้ววะไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊กห้อง8ครับไป
ทหารแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้นะ ตอนนั้น
ตัว คิดไปว่าเธอรักเราชัวร์ เราชัวร์แต่ไม่เคยถามใจเธอ วันหนึ่งก็อยาก
เจอใครจะบอกว่า เสีย เจอใครก็อยากจะ ลงดิน เธอนึกไว้ประสบการณ์ อย่างนี้มันเสียมัน เจอใครก็บอกมัน เจอเขาอยากจะมุดลงดินลงดินยังไงนะมันเสียมันอย่างนี้มันเสียมัน เดียวเสียมันอย่างนี้มันเสียมัน
เป็น ไอ้ ตันมินิบาตใช่ไหม ไปยืนร้องไห้กันแบบ แล้วแม่งแบบรัดเปี้ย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 รัดแค่
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้ง กันแม้คืนและวันจะโหดร้าย อยากไปไหนกัน ไม่มีวัน
ไปเลย มาประดับการหน่อยประดับการ
ฉันต้องเสียใจ รับเอาไว้ ไม่กลัว บอกเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้ เธอไม่เคยเป็นอย่างนี้
ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดีเธอจะไม่เข้าใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงเอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
หนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ไม่นานไม่นานพี่ก็กลับมา มามั่นสาวนาที่ว่าวิไล โอกาส พี่คนบางกอกไม่เคยคิดหรอก
ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดีเธอจะไม่เข้าใจ